ฟ้ามีตะวันตอนที่ 11 สุธีมาช่วยนำทางพอลกับนายนภาออกจากป่า พวกคนร้ายตามมาทันกระหน่ำยิง พอลพลาดท่าเสียหลักล้ม นายนภารีบช่วยโดยไม่ทันระวังเกือบถูกยิง แต่คเชนเอาตัวมารับกระสุนแทนจนบาดเจ็บ ด้านแดนเห็นรูปนายนภาใกล้ชิด พอลรีบเร่งรัดงานแต่งงานให้เร็วขึ้น พอลเสนองานให้สุธีทำแต่เขาปฏิเสธ และเลือกที่จะตัดขาดจากน้องสาวอย่างไม่ใยดี จนนายนภาเข้าใจผิดคิดว่าพอลไล่พี่ชายของเธอไป พอลให้นายนภาทำงานตามประกบเขาอยู่ตลอดเวลา จนเนศลาไม่พอใจที่นายนภามีผลกับความรู้สึกของพอล วิลลิสย่องขึ้นบ้านพอลขโมยเส้นผมมาตรวจ DNA เจอคเชนต่อสู้กัน นายนภากับพัชรีเข้ามาช่วยจนคนร้ายหนีไปได้ พอลซ้อนแผนพาตำรวจบุกจับสิงขอน ข้อหาลักลอบขนของผิดกฎหมาย ฟ้ามีตะวันตอนที่ 12 พวกลูกน้องเจ้าสัวตามมาจัดการสุธีที่ซัดทอดสิงขอน เรื่องแอบขนของผิดกฎหมายจนถูกรวบตัวไปโรงพัก พอรู้ทันปลอมเป็นสุธีช่วยพานายนภาหนีคนร้าย ความใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่เปิดใจให้กัน ความรู้สึกทุกอย่างที่แบกไว้ถูกปลดล็อก นายนภาขอบคุณพอลที่ช่วยเหลือพี่ชายของเธอ แต่เมื่อกลับถึงบ้าน นายนภากลับถูกเนศลาสั่งให้เตรียมตัวแต่งงานกับแดน พอลออกแบบแหวนแต่งงานให้ลูกค้า VIP ของปารมีสำเร็จ เพราะได้แรงบันดาลใจมาจากดวงดาวยามค่ำคืน นายนภารู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่กลับถูกปารมีเซอร์ไพรส์จนพอลแทบกระอักเลือด แถมยังแค้นใจที่สิงคอนรอดคุกมาได้ และยังใส่ความว่าเขาเป็นคนสั่งพยานให้ใส่ร้ายสิงคอน พอยิ่งสะสมความแค้นในใจ นายนภาจำใจไปลองชุดแต่งงานกับแดน พอมาดื่มกับเนศลา2 ต่อ 2 เขารู้ว่าเธอต้องการอะไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในฟ้ามีตะวัน ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กดเลข 35